สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูสานะครับ ในรายวิชาศิลปะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนการสอนในช่วงยุคโควิด -19 แบบนี้ นักเรียนคงจะเบื่อกันแย่เลยใช่ไหมครับ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมการเรียนการสอนที่จะให้นักเรียนร่วมสนุกกัน จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานนะครับ 1. แบบกระดาษ 2. มีดคัตเตอร์หรือกรรไกร 3. กาว 4. ไม้บรรทัด ขั้นตอนแรกให้นักเรียนตัดกระดาษตามรูป ขั้นตอนนี้ให้นักเรียนระมัดระวังการใช้กรรไกรและควรมีผู้ปกครองอยู่ในความดูแลด้วยนะครับ ต่อไปให้นักเรียนสังเกตเส้นรอยปะ แล้วพับตามรอยเส้นปะได้เลยครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนทากาวที่ตำแหน่งทากาวของกระดาษ ทาทั้งสองข้างตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ รอจนกาวแห้งสนิทเราก็จะได้ตัวหน้ากากหนุมานอนามัยของเราแล้วนะครับ ต่อไปให้นักเรียนตัดกระดาษส่วนที่เป็นรูสำหรับสอดสายหน้ากากอนามัยของเรา หลังจากนั้นทากาวและนำไปติดกับตัวหน้ากากพร้อมทั้งเจาะรูตามคลิปวิดีโอได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนนำสายของหน้ากากอนามัย สอดรูที่เราเจาะไว้ทั้งสองข้าง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่ไงครับผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจของนักเรียนหลายๆคนใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้นะครับ นักเรียนคนใดที่สนใจใบกิจกรรมนี้ คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในครั้งถัดไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกัน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง ล้างมือบ่อยๆ และสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ